และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับ วันที่ Sony ได้นำ QD-OLED เข้ามาขายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นที่น่าเสียดายเล็กน้อยนะ ที่ทาง Sony ไทยเนี่ยเขาไม่ได้นำเข้านะทีวี QD-OLED ตัวท็อปนะครับ อย่างรุ่น เอ เก้าห้า เค แฟนๆ หลายท่านเนี่ยแอบรอเกอร์เลย แต่ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ เขาไม่ได้ทำให้ผิดหวังซ้ำสองครับ นี่ ในที่สุดนะครับ ก็นำเข้า QD-OLED รุ่น เอ เก้าห้า แอล นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปเลยนะ วางขายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วจ้า ขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับ แน่นอนนะครับ QD-OLED เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีจอ panel แบบใหม่นะครับ ผมอยากจะอธิบายหลักการทำงานแบบง่ายๆ ให้เข้าใจกันซะก่อนนะครับ panel แบบนี้นะครับเขาใช้ตัว Quantum Dot เป็นตัวแปลงสีนี่ หลักการทำงานก็คือใช้ตัว Blue OLED นะครับ เปล่งแสงมา แล้วใช้ Quantum Dot เนี่ยแปลงเป็นสีทั้ง R G B หรือว่าแดงเขียวน้ำเงินนะฮะตามลำดับเลยทำให้นะครับผลลัพธ์ปลายทาง output ที่เราได้เนี่ยโครงสร้างของจอมันเป็น อาร์ จี บี แท้ๆตามอุดมคติครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ คือถ้าเป็นรุ่นรองลงมาเนี่ยอย่างพวก เอ แปดสิบ หรือว่า เอ เก้าสิบ เนี่ยเขาจะใช้ตัว panel เดิมของเขานะคือ W OLED นะครับ panel แบบเดิมก็จะมีเม็ดพิกเซลสีขาวเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นตัวกำเนิดแสงทำให้โครงสร้างพิกเซลเนี่ยมันเป็น W R G B แบบนี้เลยครับ และด้วยความสดใหม่นะครับ แล้วก็ข้อดีหลาย ๆ ประการของ panel ชนิดนี้เนี่ยทำให้ Sony เขาเลือก QD-OLED นะครับ ไว้เป็นตัวท็อปของ line-up ในปีนี้ครับ เอ เก้าห้า แอล ตัวนี้นะครับ มาทั้งหมด สอง ขนาดด้วยกันได้แก่ หกสิบห้า นิ้ว แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด นิ้วตัวนี้ที่ผมได้มารีวิวครับ มาเริ่มดูที่ดีไซน์กันก่อน ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Sony เลยนะครับ เป็นแผ่นกระจกเรียบๆแผ่นเดียวแบบนี้นะครับ Sony เขาตั้งชื่อว่า One Slate Design ถือว่าเรียบหรูเลย แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีรูไมโครโฟนเนี่ยซ่อนเอาไว้ด้วย เขารองรับการสั่งงานด้วยเสียงแบบ hand free นะครับ พูดโดยตรงกับทีวีได้เลยครับ ส่วนขาตั้งเนี่ยผมว่าออกแบบมาชาญฉลาดมากเลยนะ มันทำมาจากโลหะครับ แล้วเราสามารถเลือกปรับเนี่ยได้ถึง สาม แบบด้วยกัน อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือแบบกว้าง ตัวจอเนี่ยมันจะเลียดพื้นสักนิดหนึ่ง แล้วก็จะมีการปรับแบบแคบได้ด้วยในกรณีที่โต๊ะวางของเราเนี่ยมันไม่ได้กว้างถึงขนาดนั้น และสุดท้ายนะครับ เราสามารถปรับระดับยกให้ตัวทีวีมันลอยสูงขึ้นมาแบบนี้ได้ เพื่อที่เราจะวาง soundbar ไว้ข้างหน้านะครับ แล้วมันไม่บดบังตัวจอได้ครับ เห็นไหม three in one เลย พลิกมาดูที่ด้านหลังกันบ้างครับนี่แผ่นหลังเนี่ยมีการเล่นเป็นลวดลายตารางหมากฮอสครับ แล้วก็พวกพอร์ตช่องต่อต่างๆเนี่ยไฮไลท์ก็คือพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง ให้มา สอง ช่องนะครับ แล้วก็ สองจุดศูนย์ สอง ช่อง แต่ที่พิเศษเลยเนี่ยคือมีการให้ห้องเสียบสายลำโพงมาด้วยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันสามารถแปลงเป็นลำโพง center นะครับสำหรับการ set up พวกชุด home theater แบบ multi-channel ได้ด้วย แล้วเขาก็ยังให้ฝาปิดเนี่ยเพื่อเก็บซ่อนสายสัญญาณให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยครับ รีโมทคอนโทรลผมใช้คำนี้เลยนะ จิ๋วแต่แจ๋ว ตัวมันเองเนี่ยมีไฟ backlight ด้วย ใช้งานในห้องมืดได้สบายเลยครับ แล้วก็ไฮไลท์เนี่ยไม่ได้อยู่ที่แค่ด้านหน้านะ พวกปุ่มกดต่างๆ ถ้าเราพลิกมาดูที่ด้านหลังเห็นไหมครับ มันมีรูลำโพงไว้ด้วย โอ้ ถามว่าทำไมรีโมทถึงมีรูลำโพงนะครับ เพราะทีวีเนี่ยเขามีฟีเจอร์พิเศษที่เรียกว่า Find Remote ครับ หรือว่าค้นหารีโมทนั่นเองนะ ในกรณีถ้าเรารีโมทหล่นหายภายในบ้านนี่ กดที่ตัวทีวีแบบนี้นะครับ ให้มันส่งสัญญาณนะไปที่ตัวรีโมทปุ๊บ มันก็จะร้องออกมาทำให้เราหารีโมทได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ และที่มีพิเศษเพิ่มขึ้นมาในปีนี้นะครับ คือเขาให้กล้องอัจฉริยะอย่าง BRAVIA Cam นี่ bundle มาให้นะฟรีๆเลยในปีนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มครับ จริงๆเนี่ยมันเป็นโมเดลใหม่นะ ซึ่งใช้งานเนี่ยเราสามารถติดเข้ากับเบ้าทีวีได้เลย ไม่ต้องใช้สาย ยู เอส บี ครับ แล้วก็มีชัตเตอร์ในการเปิดปิดเลนส์ด้วยนะ แล้วถามว่ามันทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยนะครับ คือเราสามารถใช้ประชุมวิดีโอคอลแบบเห็นหน้ากันได้เนี่ยผ่านพวกแอปพลิเคชันอย่าง Google Meet หรือแม้กระทั่ง Zoom ครับ ภาพและเสียงมาทั้งหมดเลยนะ ลองดูกัน นี่คือภาพและเสียงจากกล้อง BRAVIA Cam นะ เป็นไงน้องบิ๊ก ได้ยินพี่ชัดไหมโบกมือหน่อย
ได้ยินชัดครับฝั่งนี้ได้ยินชัดมาก แล้วฝั่งนั้นได้ยินชัดไหมครับผม
เรียบร้อยดี เห็นใบหน้าของเราใหญ่โต นอกจากนี้เนี่ยคือตัวกล้องมันยังสามารถ detect ตำแหน่งของคนเนี่ยที่นั่งรับชมแบบเรียลไทม์ได้ด้วย และมันจะปรับภาพและเสียงเนี่ยให้เหมาะสมกับตำแหน่งที่เรานั่งอย่างอัตโนมัติครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรานั่งไกลนะฮะถอยไปไกลหน่อย เขาจะเพิ่มความสว่างทีวีเนี่ยเพื่อส่งภาพไปให้ถึงเรา แต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเรานั่งขยับเข้ามาค่อนข้างประชิดจอเนี่ยเขาก็จะเพลาแสงหน้าจอลงให้สบายตาครับ หรือในกรณีถ้าเรานั่งแบบเฉียงๆออกไปหน่อยนี่เขาก็สามารถปรับตำแหน่งนะครับทิศทางการยิงเสียงเนี่ยให้พุ่งตรงไปยังตำแหน่งที่เรานั่งได้ด้วยนะ และสุดท้ายนะครับคือเขารองรับ Gesture Control ได้ด้วยนะ คือเราสามารถใช้มือของเราเนี่ยในการโบกสะบัดสั่งงานตัวทีวีด้วยท่าทางได้ด้วยครับนี่เราชูขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะเพิ่มหรือว่าลด volume ก็ทำได้นะฮะแบบนี้เลย ทีนี้มาดูสเปคด้านภาพกันบ้างครับ ตัวนี้ใช้ panel แบบ สี่ เค QD OLED นะครับ แล้วก็ตัวจอเนี่ยเป็นแบบ glossy panel หรือว่าจอมันเงาด้วย ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบนะฮะระดับความมันเงาฉ่ำวาวเนี่ยมันทำได้ดีกว่ารุ่นน้องอย่าง เอ แปดสิบ อย่างจับต้องได้เลยครับ แล้วก็ชิปประมวลผลเนี่ยก็เป็นตัวท็อปนะฮะตัวเก่งของเขาเลย ชื่อว่า Cognitive Processor เอ็กซ์ อาร์ ครับ เขาจะจำลองการประมวลผลเนี่ยให้เหมือนกับมันสมองของมนุษย์นะครับ ที่เราได้เห็นภาพ แล้วก็รวมถึงเราได้ยินเนี่ยจากโลกจริงๆ แล้วก็แปลงออกมาแล้วขับภาพแล้วก็เสียงออกมาเนี่ยให้สมจริงสูงสุดครับ ด้วยความที่ QD-OLED เนี่ยเขาเก่งเรื่องสีที่สุดเลยนะครับ ผมอยากจะเปิดคอนเทนต์ทดสอบให้ดูนะครับ ในกรณีถ้าเราใช้โหมดภาพที่มัน maximize เรื่องสีได้ดีที่สุดเลยเนี่ย อย่างพวก Vivid หรือว่า Standard เห็นไหมครับ ผมเปิดคอนเทนต์สาธิตที่เป็นรูปผลไม้แบบนี้ อย่างพวกผลสตรอเบอรี่เห็นไหมมันเป็นสีแดงสดเลยนะครับ แบบนี้มันดูฉ่ำวาวน่ากิน สีเขียวก็เป็นสีเขียวนะฮะ สดแบบนี้เลย แล้วพวกหยดน้ำเนี่ยมันมีแบบวิงวิงเป็นประกายด้วยครับ อันนี้คือข้อดีของ Panel QD-OLED เลย รวมถึงมุมมองการรับชมแบบเฉียงๆเนี่ยมันกว้างมากขึ้นด้วยนะครับ นี่ผมลองแพนกล้องแบบเฉียงที่สุดให้ดู ถือว่าเอาอยู่เลยนะ แต่กลับกันนะครับ ขึ้นชื่อว่า Sony เนี่ยแนวภาพจริงๆของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะถูกต้องสมจริงครับ คือถ้าเราใช้โหมดภาพที่เขาปรับจูนมาอย่างแม่นยำนะครับ อย่างพวก Cinema หรือว่า Professional นะฮะ หรือว่าในกรณีถ้าเราดูหนังแบบ Dolby Vision ก็ให้เลือก Dolby Vision เป็นแบบ Bright หรือว่า Dark นะครับ ตามระดับความสว่างของห้องได้เลย เขาจะปรับโทนภาพเนี่ยให้เป็นโทนอบอุ่น นุ่มนวล เป็นธรรมชาติ เหมือนกับจอ Studio Monitor นะครับ ที่เขาใช้อ้างอิงในการผลิตหนังค่าย Sony Picture ของเขาครับ ผมเปิดหนังแบบ สี่ เค Dolby Vision ให้ดูเลยนะครับ นี่เรื่อง Transformer นะครับภาคล่าสุดเลย Rise of the Beast นะฮะ ถ้าเราหรี่ไฟห้องลงแบบนี้นะครับ จะได้ feeling cinematic มาก ๆ เลย คือภาพเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีเลิศเลย ดูพวกสีสันนะของหุ่นยนต์ฝั่งพระเอกได้ครับ พวกแสงเอฟเฟกต์เนี่ยถูกขับออกมาได้อย่างเจิดจรัสนะครับ แต่ขอติดดาวไว้นิดนึง มันเป็นการเจิดจรัสแบบอยู่ในเกณฑ์พอดีนะครับ ไม่ได้ล้นจนโอเวอร์หรือว่าพลุ่งพล่านเหมือนแบรนด์อื่น เช่นพวกสีส้มเพลิงเนี่ยของพวกแมกมานะฮะสเก็ตไฟต่างๆ และรวมถึงพวกแสงจากปืนเลเซอร์ครับ ส่วน motion ภาพเคลื่อนไหวเนี่ย Sony เขาเก่งเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ เห็นไหมก็ถือว่าลื่นเป็นธรรมชาติเลย แล้วก็รวมถึงการ upscale ภาพด้วยนะ ในกรณีถ้าเราดูคอนเทนต์นะแบบ เอช ดี โดยทั่วไป เขาสามารถ upscale ภาพให้คมขึ้นมาได้ระดับหนึ่งได้เลยครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็สอดรับนะกับผลการวัดค่าภาพของเราครับ อย่างระดับความสว่างสูงสุดเนี่ยก็ทำได้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ nit เลยนะ รวมถึงขอบเขตสีนะเขาถือว่าทำได้กว้างเป็นพิเศษเลย ถ้าอ้างอิงมาตรฐานเดิมอย่างมาตรฐานโรงหนัง ดี ซี ไอ พี สาม ก็ถือว่าทำได้เต็มเลยนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขยายกว้างนะครับไปที่สามเหลี่ยมวงนอกที่ผมขึ้นรูปให้ดูเลยนะครับ มันเป็นมาตรฐานใหม่ที่เรียกว่า อาร์ อี ซี สองศูนย์สองศูนย์ นี่เขาทำได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งมาตรฐานนี้นะครับก็คือพวกหนัง สี่ เค เอช ดี อาร์ เรื่องใหม่ๆเนี่ยเขาใช้อ้างอิงอยู่ครับ นั่นหมายถึงว่าเราจะเห็นสีจากหนังเนี่ยได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วย ด้าน gaming นะครับ ที วี Bravia เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยได้รับการการันตีจากทาง Sony ว่า Perfect for PlayStation ไฟว์ อืมแน่นอนนะครับเขาบริษัทเดียวกันนั่นเอง เขาใช้ทีวีเนี่ยเป็นตัว reference นะในการทดสอบนะกับพวกเครื่องเล่นเกมนี่แหละ ถามว่าทำไมนะครับ อย่างแรกเลยคือเขารองรับ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ วี อาร์ อาร์ นะฮะจากพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง เนี่ยได้อย่างสมบูรณ์ครับ และเขาก็มีโหมดเกมโดยเฉพาะด้วยนะ ซึ่งมันจะช่วยลดค่า Input lag เนี่ยให้ต่ำลงนะครับ เวลาเรากด Joy Controller เนี่ยเห็นไหมมันกดเข้ามือแล้วตอบสนองได้ว่องไวมากยิ่งขึ้นด้วย และความพิเศษที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับนี่ผมกด Remote Control ให้ดูปุ๊บแบบนี้ ตรงเนี้ยเราเรียกว่า game menu ครับ เป็นแถบสีม่วงๆนะครับ จะเป็นตัวบอกสถานะนะฮะเวลาเราเล่นเกมแบบสดๆเลยนี่อย่างพวก frame rate เห็นไหม มีการแปรผันแบบเรียลไทม์ด้วย และก็รวมถึงการปรับแต่งค่าภาพนะครับ เพื่อเอื้อให้เราเล่นเกมได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ อย่างพวก Standard เอฟ พี เอส First Person Shooting ก็มี แล้วก็รวมถึง อาร์ ที เอส นะครับ Real Time Strategy เห็นไหมเลือก Match ได้เลยนะครับ ถัดมามีพวก วี อาร์ อาร์ นะครับ เลือกเปิดเป็น on off ได้ แล้วก็พวกฟีเจอร์ลดพวก motion blur ครับ แล้วก็ตรงนี้ผมชอบมากเลยนะ เรียกว่า Black Equalizer นะสำหรับท่านเนี่ยที่เป็นสายเล่นเกมอะอย่างผมยกตัวอย่างอย่างเกม Horizon แบบนี้ เราสามารถเลือกเปิดฟีเจอร์เนี่ยในระดับ low medium high นะเพิ่มขึ้นมาเพื่อเป็นการเปิดเผยรายละเอียดในที่มืดเนี่ยให้มันมีความกระจ่างขึ้นได้ด้วย เราจะเห็นพวกศัตรูนะหรือ background ต่างๆเนี่ยได้ชัดมากยิ่งขึ้นด้วยครับ หรือสายเกมยิงปืนนะฮะอย่างพวก เอฟ พี เอส เนี่ยอย่างผมเล่น Call of Duty เราสามารถเปิดเป้าเล็งจำลองนะครับหรือว่า Crosshair เนี่ยให้เป็น on นะครับเพื่อให้การเล็งของเราเนี่ยมันชัดตลอดเวลาแบบนี้ได้ด้วยครับ นอกจากนี้เขายังมีฟีเจอร์อย่าง Screen Size เอาไว้ปรับขนาดภาพของเกมให้เล็กและใหญ่ตามต้องการได้ และรวมถึงฟีเจอร์อย่าง Multi View นะครับที่เราสามารถแบ่งเป็น สอง หน้าจอ สอง หน้าต่างแบบนี้ได้ด้วยครับ ซึ่ง สอง ฟีเจอร์นี้นะครับจะต้องรอการอัปเดตซอฟต์แวร์ในอนาคตนะ และรวมถึงเนี่ยเขาก็รองรับ Dolby Vision Gaming ด้วยนะครับ ก็ถือว่าทั้งทีวี Bravia เอ็กซ์ อาร์ แล้วก็เครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ห้า นะครับ ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกันและกัน จะเรียกว่าคู่สร้างคู่สมก็ว่าได้ครับ เรื่องภาพผ่านไปมาดูเรื่องเสียงกันบ้างครับ ลำโพงของ เอ เก้าสิบห้า แอล นะครับ มีชื่อระบบเท่ๆว่า Acoustic Surface Audio Plus เห็นไหมคำว่า Surface เนี่ยมันแปลว่าพื้นผิวครับ เพราะเขาสามารถยิงเสียงเนี่ยทะลุออกมาจากพื้นผิวจอกลางจอได้จริง ๆ ซึ่งวิศวกรของ Sony เขาเก่งมากเลยนะครับ คือเขาอาศัยข้อดีของจอ OLED ที่มีความยืดหยุ่นสูง นี่เขาก็เอาลำโพงที่เรียกว่า actuator เนี่ยไปฝังไว้หลังจอนะครับจำนวน สอง ชิ้นด้วยกัน ซึ่งเขาจะใช้หลักการสั่นเนี่ยเพื่อกำเนิดเสียงนะครับยิงทะลุจอออกมานะฮะจากกลางจอได้จริง ๆ เห็นไหมเวลาคนนะฮะนักร้องเนี่ยพูดหรือว่าร้องเพลงอยู่กลางจอเนี่ยมันก็ออกมาจากตำแหน่งนั้นๆนะครับไม่ได้กองจมอยู่ด้านล่าง แล้วก็มีการติดตั้งลำโพงซับวูเฟอร์นะครับเข้าไปที่ด้านหลังนะเพิ่มมาอีก สอง ลูกด้วยเป็น สองจุดสอง Channel กำลังขับเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ วัตต์ครับ เดี๋ยวผมให้ลองฟังดูนะ
밤하늘 넘어 어둠을 건너 그녀리 기다리는 곳으로.
แต่ก็อย่าลืมนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเราสามารถปรับขาตั้งเนี่ยให้มันยกระดับสูงขึ้นได้อ่าแล้วก็สามารถเอาลำโพง soundbar เนี่ยมาติดตั้งไว้ที่ด้านหน้า โดยที่มันไม่บังตัวจอทีวีได้ด้วยครับ อย่างลำโพงนะที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็น soundbar high-end ของ Sony เลยนะ ชื่อรุ่นว่า เอ เจ็ดพัน เห็นไหมครับ รองรับ Dolby Atmos ด้วยนะ เป็นระบบแบบ เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง Channel พวกเนี่ยก็เข้ามาเติมเต็มนะครับอรรถรสนะฮะทั้งเสียงแล้วก็ภาพเนี่ยให้มันดูสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ก็สามารถไปเลือก matching กันได้ ระบบบริการ Smart TV นี่ ทาง Sony เนี่ยเลือกใช้ Google TV นะครับ ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่ายืนหนึ่ง เรื่องคุณภาพแล้วก็ปริมาณของแอปพลิเคชัน จะเรียกได้ว่าเหยียบหมื่นแอปเลย แล้วก็พวกแอปที่คนไทยใช้กันบ่อยๆเนี่ยผมใช้คำว่ามันมีครบทั้งหมดเลยนะครับ อย่าง YouTube Netflix Amazon Prime Video เอช บี โอ Go Apple TV Disney Plus Hotstar เห็นไหมดูอวตารบนทีวี เจ็ดสิบเจ็ด นิ้ว QD-OLED แบบนี้ ได้อารมณ์ดีแท้ครับ รวมถึงสายซีรีส์นะ โซนเอเชียเนี่ยทั้ง วี ที วี iQIYI แล้วก็ Viu ของเกาหลีมีครบทั้งหมดนะฮะ แบบ สาม เด้งเลย แอปไทยมีทั้ง เอ ไอ เอส Play แล้วก็ True ไอ ดี ที วี ที่เราใช้ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ แล้วก็รวมถึงแอป TikTok เนี่ยก็มีให้ใช้ในทีวีด้วยนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับเขามีแอปใหม่มาเสริมทัพด้วยนะ อย่าง Crunchyroll นะครับ นี่มีปุ่มลัดนะฮะเป็น shortcut อยู่บนรีโมทคอนโทรลเลย อ่ะ ลองกดเข้าไปให้ดู มันเป็นแอปในการดูอนิเมะของญี่ปุ่นครับ ก็สามารถไปเลือกดูกันได้นะ และอีกแอปหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่า Exclusive นะฮะเฉพาะผู้ใช้งานทีวี Bravia เอ็กซ์ อาร์ นะครับ แล้วก็รวมถึงรุ่น เอ็กซ์ แปดสิบ แอล ด้วย คือเขามีแอปดูหนังอย่าง Bravia Core ให้เราใช้งานฮะดูหนังฟรีได้ด้วยนี่ กดเข้าไปปุ๊บ เป็นรูปเลนส์นะฮะในการถ่ายทำภาพยนตร์ ภายในตัวแอปนะครับเขาจะรวบรวมหนังนะฮะจากค่าย Sony Pictures เนี่ยให้เรารับชมกันฟรีๆนะกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เรื่องเลยทีเดียวเห็นไหมอย่างพวก Spider-Man นะครับ Zombieland Jumanji นะครับ เอ็ม ไอ บี ต่างๆ ถือว่ามีค่อนข้างหลากหลาย แต่ถ้าเป็นเรื่องใหม่ๆหน่อยนะครับ เราจำเป็นต้องใช้เครดิตที่ Sony เนี่ยเขาให้มานะครับในการ redeem เพื่อที่จะดูนี่อย่าง เอ เก้าห้า แอล เนี่ยได้ถึง สิบ เครดิต หรือว่า สิบ เรื่องด้วยกันนะแล้วก็แต่ละเครดิตเนี่ยก็จะมีอายุการใช้งานยาวนานถึง ยี่สิบสี่ เดือนเลยครับ ส่วนหนังในโหมด Unlimited Streaming หรือหนังที่ไม่ต้องใช้เครดิตในการ redeem เขาก็จะมีอายุอยู่ สอง ปีนะครับ นับตั้งแต่วันที่เราลงทะเบียนเปิด Account เช่นเดียวกันครับ นี่ยกตัวอย่างอย่างพวก Uncharted นะฮะ Spider-Man Across the Spider-Verse No Hard Feeling นะครับ แล้วก็รวมถึงพวก Spider-Man ที่ Tom Holland แสดงนำอ่ะพวกเนี้ยเราจำเป็นต้องใช้เครดิตในการ redeem ครับ แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ ในบางเรื่องเนี่ยเราได้สัดส่วนภาพแบบ IMAX Ratio ด้วยนะครับ คือท่านไหนเนี่ยเคยดูหนังในโรงภาพยนตร์อย่าง IMAX จะสังเกตได้เลยนะครับ ภาพมันใหญ่เต็มตานะครับ ตั้งแต่พื้นจรดเพดานเลย อย่าง Spider-Man เห็นไหมครับ ภาพมันดูใหญ่เต็มตากว่าพวกแอปอื่นๆ ได้พื้นที่หนังเพิ่มขึ้น เต็มตาเต็มอารมณ์มากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็รวมถึงหนัง comedy นะ อย่าง No Hard Feeling ของเจ๊เจนลอ <laughs> เห็นไหมอยากจะเสพหนังให้มันดูนะฮะ เต็มใบมากยิ่งขึ้น นี่ก็ได้สัดส่วนแบบนี้เช่นกันครับ BRAVIA Core เนี่ยถือว่าเป็นบิดาแห่งแอปสตรีมมิ่งนะครับ เพราะว่าเขาสตรีมนะฮะใน bitrate ที่ถือว่าสูงที่สุดเลย อยู่ที่ แปดสิบ เมกะบิต per second ครับ ถือว่าสูสีคู่คี่นะ กับพวกแผ่น สี่ เค Blu-ray นะที่ตั้งอยู่ด้านหลังของผมครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นแอปพลิเคชันอื่นๆ bitrate นะฮะหรือว่าจำนวนข้อมูลที่เขาสตรีมเนี่ยมันก็จะน้อยกว่านะฮะจะอยู่ราวๆสัก สิบห้าถึงสี่สิบ เมกะบิต per second เท่านั้น แต่ก็มีความลับนิดนึงนะ คือเราจำเป็นต้องไปเปิดนะครับ เมนูของเขาเนี่ยที่เรียกว่า Pure Stream นี่กดให้เป็น enable ปุ๊บแบบนี้อ่านะฮะมันจะสตรีมเต็ม max เลยอยู่ที่ แปดสิบ เมกะบิต per second ครับ ฉะนั้นตรงนี้อย่าลืมเปิดนะ ส่วนเรื่องระบบเสียงเนี่ยก็รองรับทั้ง Dolby Atmos แล้วก็ ดี ที เอส ครับ อันนี้แล้วแต่เรื่องนะ แล้วก็พวกซับไทย เสียงไทยก็มีมาให้ครบ
ไม่ไม่ไปบ้านฉันไม่ได้พ่อฉันฆ่าเธอแน่
เอ้าเธอเคยบอกว่าพ่อเธอปลื้มฉันไง
เคยแต่ไม่ปลื้มแล้ว
แล้วก็มีโหมดภาพแบบพิเศษนะครับ เพื่อที่ว่าใช้คู่กับแอปนี้โดยเฉพาะอย่าง BRAVIA Core Calibrate Mode นะ แล้วก็รวมถึงโหมดอย่าง IMAX Enhanced ด้วยถ้าเราดูคอนเทนต์นะฮะที่เป็นสัดส่วนแบบ IMAX โหมดภาพพวกเนี้ยให้แสงสีถูกต้องนะครับ อย่างที่ผู้ผลิตเนี่ยเขาต้องการสื่อให้เราได้เห็นครับ แอปนี้เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อชาวอารยธรรมโดยเฉพาะนะครับ และเขาให้ใช้ฟรีด้วย ฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมไปใช้กันนะครับ ความล้ำยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ คือเขารองรับการสั่งงานด้วยคำสั่งเสียงผ่านฟีเจอร์ Google Assistant ด้วยนี่บนรีโมทคอนโทรลนะครับ มีปุ่มจุดสีๆอยู่ กดค้างและพูดได้เลย ภาษาไทยก็รองรับครับ มาดูกัน เปิด TikTok
กำลังเปิดติ๊กต็อก
นี่โลโก้โชว์ขึ้นมา ว่องไวดี โอ้ มาแล้วนี่ ทีม Harlem Globe หรือเปล่า <laughs> เป็นการเสพ TikTok ที่คุณภาพภาพดีที่สุดเลยครับ นี่ไถได้เลยอ๋ออ่ะ ดูอีกคำสั่งหนึ่งนะ พยากรณ์อากาศที่เชียงใหม่
ขณะนี้อุณหภูมิ สามสิบ องศาและมีเมฆมากเป็นส่วนใหญ่ในเชียงใหม่ วันนี้จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาและต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศา
อืม เห็นไหมใช้งานง่ายดีสะดวกสบาย ข้อดีพูดไปหมดแล้ว ทีนี้มาดูข้อแนะนำและข้อจำกัดจากทางผมกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ จอ OLED เนี่ยไม่ใช่เฉพาะ QD OLED นะ มันทนทานต่ออาการ burn in เนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวผมเองนะฮะก็แนะนำให้เปิดฟีเจอร์ที่เรียกว่า Pixel Shift นะครับไว้ตลอดเวลา ตัว Pixel เนี่ยมันจะเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาไม่หยุดอยู่นิ่งนะครับ ตัวนี้จะช่วยป้องกันอาการได้ดี แล้วก็รวมถึงนะครับในทุกๆปีเนี่ยก็สามารถใช้ฟีเจอร์ล้างหน้าจอนะครับอย่าง Pixel Refresh ได้ จะทำให้ตัวทีวีเนี่ยมันกลับมาสะอาดเกลี้ยงเกลาอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนข้อจำกัดนะครับอย่างพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง เนี่ยเขาให้มา สอง ช่องนะครับ แล้วก็อีก สอง ช่องเนี่ยเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ใจจริงเนี่ยผมอยากจะให้เป็น สองจุดหนึ่ง ทั้ง สี่ ช่องเลย ตรงนี้ขอ feedback นะไปทาง Sony เนี่ยเผื่อปรับปรุงและพัฒนาขึ้นในรุ่นหน้าๆครับ ไม่ต้องกักนะ และอย่างหนึ่งนะครับ ตัวท็อปอย่าง เอ เก้าห้า แอล เนี่ยเขาไม่ได้มีไซส์นะฮะอย่าง ห้าสิบห้า นิ้ว จะเริ่มต้นที่ หกสิบห้า นิ้ว แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด นิ้วเลย ฉะนั้นอยากได้ตัวท็อปที่สุดนะครับ จะต้องเล่นไซส์ big แบบนี้เท่านั้นครับ ทีนี้มาดูราคาเปิดตัวกันบ้างครับ อย่างไซส์ หกสิบห้า นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนไซส์บิ๊กเบิ้ม เจ็ดสิบเจ็ด นิ้วนะครับ อยู่ที่ สองแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ จริงๆเนี่ยเขามีโปรโมชั่นเปิดตัวนะครับ เป็น pre-order ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ เขาแถม soundbar นะฮะ ตามรูปที่ผมขึ้นให้เลยครับ ก็ถือว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นที่สุดแห่งความบันเทิงนะครับ ของทีวีจาก Sony ในปีนี้แล้วล่ะครับ ถือว่าสวยแล้วก็ครบเครื่องนะ สมการรอคอย เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่นะฮะ กับจอแผงชนิดใหม่นี้ด้วยครับ ฉะนั้นเนี่ยคือสาวกชาวอารยธรรมท่านไหน อยากจะครอบครองเป็นเจ้าของสินสอดจะต้องก้อนใหญ่เพียงพอนะ แล้วก็นำไปสู่ขอนะครับ เอาทีวีมาตั้งไว้ที่บ้านของท่านได้ครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือรีวิว Sony QD-OLED เอ เก้าห้า แอล รุ่นใหม่นะครับ ถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราเอาไว้ด้วยนะ สวัสดีครับ